สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม imochy อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาแนวสบายๆนะครับผม พอดีว่ามีคนทักเข้ามาในแฟนเพจนะครับ ถามถึงเรื่องว่าระหว่าง Canon R หก Mark ทู นะครับ กับ Canon R แปด เนี่ยควรเลือกซื้ออะไรดีนะครับ เอาจริงคำถามนี้ผมก็แอบคิดในใจเหมือนกันตอนที่เห็นคำถามนะครับ ว่าเฮ้ยมันมันไม่น่าจะตัดสินใจยากขนาดนั้นนะ เพราะว่า Canon R หก Mark ทู กับ Canon R แปด เนี่ยเอาจริงมันไม่ได้เป็น ตัวเลือกที่เป็นคู่ปรับกันนะครับ ไม่ได้เป็นตัวเลือกที่แบบว่าเฮ้ยแบบอย่าง อาร์ ห้า หรือ อาร์ หก อะไรเงี้ยหรือว่า อาร์ หก หรือ อาร์ หก Mark ทู อะไรอย่างเงี้ยนะมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับ เอาจริงเนี่ย อาร์ หก Mark ทู เนี่ยถ้าเทียบในค่ายนะมันต้องเอาไปเทียบ อาร์ หก ถูกไหมแต่ถ้าเทียบต่างค่ายอย่าง Sony อาร์ หก Mark ทู ก็เทียบกับ เอ เจ็ด Mark สี่ อะไรประมาณนั้นนะครับ อาร์ แปด เนี่ยถ้าเกิดว่าจะเอาคู่ปรับจริงๆเนี่ยนะครับก็จะเป็น Canon อี โอ เอส อาร์ นะครับอ่าถ้า R Canon R กับ Canon R แปด เนี่ยอันนี้คือจะเป็นคู่ปรับกันนะครับหรือว่า อาร์ แปด กับ อาร์ พี อย่างเงี้ยจริงๆ อาร์ แปด กับ อาร์ พี ก็ไม่ได้เป็นตัวเลือกที่เลือกยากเหมือนกันเพราะว่าราคาก็ห่างกันนะครับแล้วยิ่งเป็น อาร์ หก Mark ทู กับ อาร์ แปด เนี่ยที่ผมบอกว่าเอ้ยมันมันไม่น่าเลือกยากเนี่ยเพราะอย่างแรกเลยคือเรื่องของราคานะครับเรื่องของราคาเนี่ยสองตัวนี้ราคาห่างกันเกือบเกือบเท่าตัวหนึ่งเลย ราคาที่ผมเช็คเมื่อกี้นะครับ Canon R แปด เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าๆนะครับส่วน อาร์ หก Mark ทู เนี่ยอยู่ที่ เก้าหมื่น กว่าๆนะครับซึ่งราคาเนี่ยมันห่างเกือบเท่าตัวหนึ่ง นะครับผมเลยคิดว่าเอ้ยมันไม่น่าจะเลือกยากขนาดนั้นนะนะครับคือเงินมันห่างกันตั้ง สี่หมื่น กว่าบาทเนาะก็ได้ตอบคนที่ถามเข้ามาเรียบร้อยแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย ถ้างั้นทำคลิปดีกว่าเพราะว่าอาจจะมีคนที่อาจจะสับสนหรือว่าอาจจะเลือกไม่ถูกจริงๆก็ได้นะครับต้องบอกว่าสเปคบางอย่างเนี่ยผมก็จำไม่ค่อยได้นะเอาเป็นว่าประสบการณ์การใช้งานแล้วกันเนาะนะครับ Canon R แปด เนี่ยผมเคยได้ใช้อยู่ประมาณ สองสาม ครั้งนะครับของรุ่นพี่ในกองเนาะนะครับแล้วก็ อาร์ หก Mark ทู เนี่ยผมก็ซื้อมาเข้ากลุ่มของตัวเองแล้วก็ใช้อยู่ทุกวันอยู่แล้วนะครับเอาเรื่องความต่างหลักๆเลยนะเป็นในเรื่องของน้ำหนักก่อนนะครับน้ำหนักเนี่ยคือเห็นได้ชัด Canon R แปด เนี่ยน้ำหนักเนี่ยมันจะพอๆกับ Canon อาร์ พี ประมาณนี้มันจะไม่ได้เบาเท่า อาร์ พี แต่ก็ไม่ได้หนักเท่า อี โอ เอส อาร์ ว่างั้นเถอะนะครับคือผมจัดให้มันให้อยู่ในเกณฑ์ที่เบาคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงที่ไม่ชอบถือของหนักหรือถือของหนักไม่ได้เนี่ยนะครับ Canon R แปด ถือว่าเป็นกล้องที่ตอบโจทย์มากน้ำหนักมันไม่ได้หนักเลยนะครับต่อให้คุณถือถ่าย vlog เนี่ยนะครับก็ไม่ได้หนักนะครับขึ้นอยู่ที่เลนส์ที่คุณใส่ด้วยนะครับผมแต่ถ้าตัว body เพียวๆเลยเนี่ยไม่หนักเลยนะครับส่วน Canon R หก Mark ทู เนี่ยจะมีน้ำหนักมากกว่าจะเป็นน้ำหนักที่ผมมองว่าช่างภาพหรือว่าคนที่ที่เล่นกล้องอะน้ำหนักกำลังพอดีมือไม่ได้หนักเกินไปแล้วก็ไม่ได้เบาเกินไปนะครับแต่ว่าถ้าเป็นคุณผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็อาจจะ หนักเกินไปนะสำหรับ Canon R หก Mark ทู เรื่องของน้ำหนักเนี่ยก็ต่างสไตล์กันแล้วใช่ไหมนะครับคือถ้าใครแบบอยากจะซื้อกล้องไปถ่ายท่องเที่ยวพกไปต่างประเทศนะครับ Canon R แปด เนี่ยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ นะครับส่วน Canon อาร์ หก Mark ทู ก็จะเหมาะกับคนทำงานด้านกล้องอยู่แล้วนะครับทีนี้พอพูดถึงน้ำหนักเนี่ยทำไมมันถึงเบาทำไมมันถึงหนักใช่ไหมเราก็ต้องไปพูดถึงเรื่องของแบตเตอรี่กันต่อเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ Canon อาร์ หก Mark ทู เนี่ยจะใช้เป็น แอล พี อี หก เอ็น นะครับซึ่งจะเป็นแบตก้อนใหญ่มาตรฐานของ Canon นะครับเป็นแบตที่ใช้ได้กับกล้องหลายๆรุ่นของ Canon ทั้งที่เป็นตัวเก่าแบบ ดี เอส แอล อาร์ นะครับหรือว่าจะเป็นตัวใหม่นะครับอย่าง mirrorless หลายๆรุ่นก็ใช้ แอล พี อี หก เอ็น นะครับแล้วก็ต้องบอกอีกทีนึงอันนี้เป็น tips นะครับว่า แอล พี อี หก กับ แอล พี อี หก เอ็น เนี่ยสามารถใช้ร่วมกันได้นะครับมันจะต่างกันแค่ในเรื่องของประจุนะครับ แอล พี อี หก เอ็น เนี่ยก็จะมีความจุแบตเยอะกว่า แอล พี อี หก แล้วก็การชาร์จเนี่ยก็รู้สึกว่าเหมือนจะชาร์จไฟเข้าเร็วกว่าด้วยนะครับก็คือคุณสามารถเอาแบตเก่าๆนะครับที่คุณอาจจะเคยมีกล้อง ดี เอส แอล อาร์ อะไรเงี้ยนะครับแบตพวก แอล พี อี หก เนี่ยสามารถเอามาใช้กับกล้อง mirrorless ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นรุ่นเดียวกันแค่มันอัปเกรดเฉยๆนะครับแล้วก็คุณสามารถเอาแบตของกล้อง mirrorless Canon เนี่ยนะครับพวก แอล พี อี หก เอ็น ตัวใหม่ๆเนี่ยสามารถเอาไปใช้กับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ของ Canon เก่าๆได้นะครับผมอ่านี่เป็น trick เล็กๆน้อยๆนะครับในส่วนของ Canon R8 เนี่ยนะครับจะใช้เป็นแบต แอล พี อี สิบเจ็ด นะครับผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น แอล พี อี สิบแปด อะไรเงี้ยหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นทรงเดียวกับแบตเล็กนะครับแบตที่ใช้กับ Canon อาร์ พี อะไรอย่างนี้แหละนะครับซึ่ง ขนาดแบตเนี่ยก็จะต่างกันอยู่แล้วนะครับอย่างถ้าเป็น Canon R8 ที่เป็น แอล พี อี สิบเจ็ด เนี่ยนะครับก็จะถ่ายรูปอยู่ได้ประมาณใช้ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย รูปอะคือผมเปิดกล้อง standby ตลอดนะต้องบอกอย่างนี้ว่ามันขึ้นอยู่ที่การใช้งานเราด้วยถ้าเราแบบไม่ได้ถ่ายหนักไม่ได้ตากแดดไม่ได้เปิดกล้อง standby ตลอดมันก็อาจจะอยู่ได้นานนะครับแต่ว่าถ้าใครที่แบบว่าเปิดกล้อง standby ตลอดอาจจะอยู่ได้แค่แบบ สองร้อยถึงสามร้อย รูปอยู่ที่ว่าเราใช้พลังงานกล้องมากขนาดไหนนะครับแต่ถ้าเป็นกล้อง Canon อาร์ หก Mark ทู เนี่ยที่เป็น แอล พี อี หก เอ็น เนี่ยโอ้โห หกร้อย เจ็ดร้อย รูป up นะครับเป็นพันก็ยังไม่หมดนะบางทีนะครับอยู่ที่ว่าเราใช้ แอล ซี ดี หรือว่าเรามองที่ Viewfinder ด้วยนะครับเรื่องของแบตเตอรี่ก็ค่อนข้างจำแนกการใช้งานได้แล้วเนาะนะครับใครที่แบบสายบึกบึนสายลุยสายถ่ายงานอะไรเงี้ยก็ต้องไป อาร์ หก Mark ทู ที่เป็นแบต แอล พี อี หก เอ็น เนาะส่วนใครสายเที่ยวไม่จำเป็นว่าเออต้องใช้แบตเยอะอะไรขนาดนั้นเนี่ยก็ซื้อไว้สักสองก้อนก็ได้ safe safe อะไรเงี้ยนะครับก็ไปใช้ Canon R8 ก็ได้ที่เป็น แอล พี อี สิบเจ็ด นะครับต่อมาจะเป็นเรื่องของการใช้งานเนี่ยนะครับที่หลักๆเลยที่เห็นต่างเลยนะคือเรื่องของ Speed Shutter นะครับอ่ะไอเรื่องนี้คือเดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้อีกทีหนึ่งนะเพราะว่าก็อยากจะพูดเหมือนกันเนาะ Speed Shutter ของ Canon อาร์ หก Mark ทู เนี่ยจะได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งต่อ แปดพัน นะครับส่วน Canon R8 เนี่ยจะได้อยู่ที่ หนึ่งต่อ สี่พัน นะครับถามว่า Speed Shutter ตรงนี้มันมีประโยชน์ยังไงนะครับการที่เราใช้ Speed Shutter หนึ่งต่อ แปดพัน ได้เนี่ยมันจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการถ่ายวิดีโอนะครับเรารู้กันดีว่าวิดีโอเนี่ยเราจะต้องถ่าย Speed Shutter ที่ Double ของ frame rate ใช่ไหมครับอย่างถ้าผมเนี่ยตอนนี้ผมใช้ Full เอช ดี ห้าสิบ เฟรมใช่ไหมผมก็ต้องตั้ง Speed Shutter เป็น หนึ่งร้อย เฟรมนะครับเพื่อการ smooth มืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเราเรียน production มาเนาะการ smooth มืออะไรเงี้ยมันก็จะได้ดูเป็นธรรมชาติอะไรเงี้ยนะครับแต่จริงๆอันนี้บางคนก็ไม่แคร์ก็ได้ถ่ายลง YouTube จริงๆมันไม่ต้องแคร์ก็ได้ว่า ว่าจะต้องเป็น ร้อย นะ เป็นแบบอย่างอื่นก็ได้นะครับ ถ้าเป็นคนที่ซีเรียสทำงานด้านวิดีโอจริงๆเนี่ยนะครับ เออ speed shutter ต้องต้องเป็น double ของ frame rate เนาะ แล้วการที่เราใช้ค่า f ต่ำๆแล้วไปถ่ายกลางแดดนะครับ อย่างเช่นเราใช้ f หนึ่งจุดสอง f หนึ่งจุดสี่ แล้วไปถ่ายกลางแดดที่เป็นวิดีโอเนี่ยนะครับ การที่มี speed shutter หนึ่งต่อ แปดพัน เนี่ย มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยถ่ายกลางแดดได้นะครับ เอาง่ายๆยกตัวอย่างอย่างผมไปทะเลเลยนะครับ ไปทะเลไปถ่ายรูปนะครับ ถ่ายเพื่อนที่ริมทะเลเนี่ยนะครับ ใช้ f หนึ่งจุดสอง ทีเนี้ย ไอ เอส โอ อ่ะมันมันต่ำสุดแล้วคือ ร้อย แล้ว speed shutter ได้ได้แค่หนึ่งต่อ สี่พัน อย่างเงี้ยนะครับ คือมันก็ยังสว่างจ้า คือมัน over มากจนแบบ คือเรารู้เลยว่า over เท่านี้เราดึงกลับมาไม่ได้แน่นอน ซึ่งมันมันก็มันก็เซ็งอะเราอยากได้ความละลายละมุนอะเราก็ต้องมาเพิ่มค่า f เอาจาก หนึ่งจุดสอง ผมต้องไปใช้ถึง f สองจุดแปด หรือ f สี่ อย่างเงี้ย มันก็แบบโอ้โหไม่ละลายหลังเลยมันไม่สวยเลยนะครับ มันก็ทำให้เราเซ็งไปเลย แต่พอกลับกันในตอนที่ผมใช้กล้อง speed shutter หนึ่งต่อ แปดพัน ได้นะครับ ก็ f หนึ่งจุดสอง อย่างเงี้ย ค่า ไอ เอส โอ หนึ่งร้อย เนี่ยใช้ speed shutter แบบ ห้าพัน หกพัน อย่างเงี้ย คือแสงกำลังดีเราไม่ต้องไปยุ่งกับค่า f เลย เราสามารถใช้ค่า f ต่ำสุดได้เลยอย่างเงี้ย อันนี้มันก็จะเป็นข้อดีของ speed shutter ที่สามารถดันได้ถึงหนึ่งต่อ แปดพัน นะครับ แล้วยิ่งถ้าเป็นวิดีโอยิ่งไปกันใหญ่นะครับ ยิ่งเป็นวิดีโอเนี่ยโอ้โห ใช้หนึ่งต่อ แปดพัน ได้นี่คือแบบสุดมากนะครับ เพราะบางทีเราอาจจะไม่ได้แบบซีเรียสเรื่องเรื่อง frame rate ใช่ไหมจริงๆ ถ้าแบบซีเรียสจริงมันก็ต้องมี เอ็น ดี filter เนาะ แต่บางทีเราแบบเอากล้องไปถ่ายเล่น เอาไปถ่ายกับแฟนถ่ายกับเพื่อนอะไรเงี้ยนะครับ เราไม่ต้องไปแคร์เรื่อง speed shutter อยู่แล้ว แล้วก็ลดไปเลยอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเป็น speed shutter ที่หนึ่งต่อ แปดพัน ได้เนี่ยนะครับ มันจะช่วยในเรื่องของการโอกาสได้ภาพมากกว่านั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไปเที่ยวเนี่ย เอาจริงหนึ่งต่อ สี่พัน มันเพียงพอแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณไปเที่ยวปกติทั่วไป แต่ถ้าเกิดคุณไปทะเลนะครับ แล้วคุณต้องถ่ายกลางแดดที่เป็นแบบช่วงบ่ายช่วงแดดจ้าๆ แล้วใช้ f ต่ำเนี่ย ต้องการใช้ f หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสี่ เนี่ยนะครับหนึ่งต่อ สี่พัน อาจจะไม่พอนะครับ แต่มันก็ไม่ได้มีบ่อยครั้งหรอกนะครับ ที่เราจะดันไปถึงหนึ่งต่อ แปดพัน นะครับ อันนี้ก็ฟังไว้เป็นเกร็ดแล้วกันนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสมาก ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้กล้องเพื่อไปเที่ยวอะไรเงี้ยอยู่แล้วนะครับ จริงๆ Speed Shutter หนึ่งต่อ สี่พัน มันก็ค่อนข้างพอแล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการสั่นนะครับ Canon R8 เนี่ยจะไม่มีการสั่น mechanic ใน body นะครับ ก็จะมีการสั่นแค่จะเป็น Digital ไอ เอส หรือว่าการสั่นซอฟต์แวร์นั่นเองนะครับ ส่วน Canon อาร์ หก Mark ทู เนี่ยจะมีทั้งการสั่นซอฟต์แวร์ แล้วก็มีการสั่นแบบ mechanic นะครับ ก็คือมีมอเตอร์อยู่ในกล้องมันเลยนะครับ ซึ่งก็จะช่วยเรื่องของระบบการสั่นได้ดีกว่า Canon R8 นั่นเอง ก็คือเวลาคุณถือไปถ่าย Vlog หรือคุณเอาไปถ่ายวิดีโอนะครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ การถือ handheld เนี่ยนะครับ Canon อาร์ หก Mark ทู ก็จะทำได้ดีกว่ารวมไปถึงการถ่ายภาพด้วยนะครับ บางทีเราใช้เลนส์ fix ที่มันไม่มีการสั่นเลนส์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่ามีการสั่นกล้องช่วยเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้เวลา speed shutter ต่ำๆเนี่ยภาพมันก็จะไม่เบลอนะครับกลับกันถ้าเป็น Canon R8 เนี่ยไม่มีการสั่น mechanic เนี่ยนะครับแล้วเราเอาไปถ่ายภาพเนี่ยบางทีมันอาจจะสั่นถ้าเกิดว่าเราใช้ speed shutter แบบต่ำๆนะผมมองว่าอันนี้มันอยู่ที่ความชอบคน แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยแบบซื้อกล้องไปถ่ายรูปแฟนไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆ Canon R8 ก็เพียงพอแล้ว มันไม่ได้มีผลกับการที่เราเอาไปเที่ยวขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาไปทำงานจริงๆนะผมว่า Canon อาร์ หก Mark ทู น่าจะตอบโจทย์กว่า เพราะว่าการสั่น มันค่อนข้างสำคัญในงานวิดีโอนะครับ ต่อมาก็เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่ก็คือ Canon R หก Mark ทู เนี่ยจะมีม่านชัตเตอร์ปิดให้นะครับ ตอนที่เราปิดกล้องเนาะนะครับ ส่วน Canon R แปด จะไม่มีนะครับ ถามว่ามันมีประโยชน์อะไรเรื่องม่านปิดเนี่ยนะครับ ก็จะมีประโยชน์ต่อเมื่อเวลาเราเปลี่ยนเลนส์เนี่ยนะครับ คือถ้าเกิดว่าเรามีม่านกั้นม่านกั้นเซ็นเซอร์ให้เนี่ยนะครับ เวลาเราเปลี่ยนเลนส์เราก็ไม่ต้องกลัวว่าแสงอาทิตย์จะเข้า ไม่ต้องกลัวว่าฝุ่นจะเข้า ซึ่งมันจะช่วยทำให้โอกาสเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันมีน้อยนั่นเองนะครับ ตั้งแต่ผมใช้กล้องที่มันมีม่านกั้นชัตเตอร์มาให้เนี่ยก็ไม่เคยมีครั้งไหนที่เซ็นเซอร์เปื้อนเลยนะครับ ตั้งแต่ผมใช้กล้องมาผมไม่เคยไปทำความสะอาดเซ็นเซอร์เลยนะ เพราะมันไม่มีอะไรเข้าไปเลยนะครับก็อันนี้เป็นความอุ่นใจในระดับหนึ่ง ซึ่งผมเนี่ยผมให้ความสำคัญกับตรงนี้มันมากนะ เพราะว่าผมอะแบบแคร์เรื่องแบบเวลาผมเปลี่ยนเลนเงี้ยเวลาเราเปลี่ยนเลนเราก็หงายกล้องขึ้นนะแล้วแสงอาทิตย์มันลงมามันมีโอกาสทำให้เซ็นเซอร์มันพังได้นะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าถ้ามีม่านกั้นเซ็นเซอร์ก็คงจะดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถามว่าไม่มีได้ไหม มันก็ต้องดูแลรักษาเอานะครับ ถ้าคุณไม่ได้คนเปลี่ยนเลนส์บ่อยๆอยู่แล้วซื้อไปเที่ยวซื้อไปอะไรเงี้ย คือบางทีเราไม่ได้เปลี่ยนเลนส์อยู่แล้วนะ เพราะว่าอย่างแบบพี่สาวผมอย่างเงี้ยนะครับ ซื้อกล้องมาก็ใช้อยู่เลนส์เดียวเลยนะครับห้าสิบ หนึ่งจุดแปด เลนส์เดียว ไม่เคยมีเลนส์อื่น แล้วก็ไม่เคย ถอดเลนส์มันออกมาจากกล้องด้วยนะครับ ก็ถ้าไม่ได้เปลี่ยนเลนส์บ่อยหรืออะไรเงี้ยจริงๆ Canon R แปด ก็ตอบโจทย์แล้ว ไม่ต้องมีม่านกั้นเซ็นเซอร์ก็ได้นะฮะ ต่อมาแล้วก็เรื่องของวิดีโอเนี่ย เอาจริงก็ถ้าตั้งกล้องนิ่งอ่ะมันมันไม่ค่อยมีความต่างนะครับ เพราะว่า Canon R แปด เนี่ยสามารถถ่ายได้ สี่ เค หกสิบ เฟรมนะครับ อาจจะเป็น สี่ เค ที่เป็นแบบ crop นะครับ แบบ crop เข้ามาอะไรเงี้ย แต่ว่าผมว่ามันก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่อะไรหรอกนะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณจะซื้อกล้องไปทำคอนเทนต์ YouTube อะไรเงี้ย Canon R แปด เพียงพอแล้ว เพราะสามารถถ่าย C-Log สาม สี่ สอง สิบ บิตได้ ถ่าย สี่ เค ได้นะครับ อะไรอย่างเงี้ย ก็เพียงพอแล้ว แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องแค่ว่าเออ สี่ เค เป็นแบบ สี่ เค crop เนาะ ถ้าใครแบบทำงาน production เนี่ย มันค่อนข้างซีเรียสเรื่อง crop ไม่ crop นะครับ ก็น่าจะมีแค่เรื่องนี้ เพราะว่าอย่างอื่นก็ก็ดีหมดนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งที่แบบว่า R แปด มันดีกว่า R หก Mark ทู ด้วยก็คือว่าเวลาเราถ่าย สี่ เค หกสิบ เฟรมแบบ crop เนี่ยนะครับ ตัว Canon R แปด เนี่ยมันจะไม่มีความ overheat ซึ่งผมไม่รู้ว่าทำไม มันไม่ overheat เลยครับ มันสามารถถ่ายได้เรื่อยๆ จนกว่าแบตจะหมดเลยนะครับ แต่ว่าพอเป็น R หก Mark ทู เนี่ย R หก Mark ทู เนี่ยมันจะยัง heat อยู่นะครับ สิ่งเดียวเลยที่ R หก Mark ทู ไม่ heat คือถ่ายบน โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนะครับ อันนี้ไม่ heat ถ่ายได้จนกว่าเมมจะเต็มหรือแบตหมด แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ขึ้นเป็น สี่ เค หกสิบ เฟรม ไม่ว่าจะเป็น ไอ พี บี Lite ไอ พี บี ปกตินะครับ จะเป็นแบบ crop หรือไม่ crop ก็ตามเนี่ย ก็จะจำกัดนะครับการถ่ายอยู่ มันก็จะร้อนจนแบบจนมันถ่ายต่อไม่ได้ คือมันไม่ได้ร้อนจนกล้องดับนะครับ แต่ว่ามันร้อนจนแบบเรากดบันทึกต่อไม่ได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันร้อนที่ที่ตัวกล้องหรือมันร้อนที่ เอส ดี card นะ แต่ว่าตอนจับจับดูก็ร้อนที่ตัวกล้องด้วยนะครับ แล้วก็ เอส ดี card ก็มีความร้อนเหมือนกันนะครับ มันก็เป็นระบบ safety ของเขานะครับ ว่าเออถ้าร้อนไปมากกว่านี้มันจะไม่ดีต่อกล้องแล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ ถ่ายยาวๆแต่จริงๆเอามาทูมันก็ถ่ายได้เกือบชั่วโมงนะ ถ้าเป็น สี่ เค ห้าสิบ หกสิบ นะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณแบบต้องการถ่ายยาวกว่านั้น แล้วต้องถ่ายบนความละเอียด สี่ เค จริงๆ ผมก็เชียร์ว่า Canon R8 ดีกว่า ส่วนเรื่องการสั่นอะคือผมมองว่ามันแก้ได้ด้วยการที่เราต้องซื้อ Ronin คือต่อให้เป็น อาร์ หก Mark ทู ถ้าต้องการนิ่งจริงๆ ก็ต้องขึ้น Ronin ขึ้นกันสั่นนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีความยืดหยุ่นแค่ว่าเออถ้าบางช็อตเรา handheld ได้อะไรเงี้ย อย่างผมชอบ handheld อะไรเงี้ย อาร์ หก Mark ทู ก็จะได้เปรียบกว่านะครับ แต่ถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้น เอาจริง r8 ตั้งบนขาตั้งกล้องเฉยๆอะไรเงี้ยถ่ายรายการอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆ Canon R8 ก็ตอบโจทย์แล้วนะฮะ ต่อมาก็คือเรื่องของ เอส ดี card นะครับ อันนี้ก็ได้มีความต่างกันแล้ว ก็คือ อาร์ หก Mark ทู เนี่ยจะเป็น เอส ดี card แบบ ยู เอช เอส สอง แบบ สอง สล็อตนะครับ แล้วก็ Canon R8 จะเป็นไม่แน่ใจว่า ยู เอช เอส หนึ่ง หรือ สอง นะ แต่ว่ามีแค่สล็อตเดียว น่าจะเป็น ยู เอช เอส สอง นะนะครับแต่ว่ามีแค่ หนึ่ง สล็อตนะครับ อันนี้ก็จะมีความต่างกันในเรื่องของถ้าเป็น Production House ละนะครับ ถ้าเป็นคนทำงานแล้วเนาะ เวลาผมทำงานเนี่ยผมก็จะใส่ สอง การ์ดแล้วก็ record พร้อมกันนะครับ ถามว่าทำไปเพื่ออะไรนะครับ ก็คือในกรณีที่งานเรามันมีมูลค่า ผมเคยไปถ่ายงานแบบราคาหลักล้านนะนะ ผมก็เรียนรู้มาจากแบบประสบการณ์ของพี่ๆใน community อะไรเงี้ยเขาไปถ่ายงานมาแล้วการ์ดมันเสียกระทันหัน แล้วงานที่ถ่ายมาก็คือหายหมดเลยตั้งแต่ต้น แล้วงานนั้นมันเป็นงานแต่งด้วย คืองานแต่งมันมีครั้งเดียวถูกไหมครับ แต่ว่ายังโชคดีที่พี่เขาสามารถกู้ไฟล์ภาพมาได้นะครับ แต่ว่าหนึ่งในล้านนะที่จะกู้ได้พี่เขาบอก แล้วก็มันหมดตังค์ไปเยอะมากนะครับสำหรับการกู้ไฟล์อะไรอย่างเงี้ยนะ หลังจากนั้นพี่เขาก็ใช้แต่กล้องที่ใส่ได้แบบสอง เอส ดี card แล้วถ่ายได้พร้อมกันเลยนะครับ ผมก็เลยเรียนรู้มา เอาจริงงานถ่ายรับปริญญาเงี้ยผมยังถ่ายแบบสอง เอส ดี card เลย เพราะมันไม่ได้มีความเสียหายอะไรครับทำเนี้ยมันมันความสบายใจของเราเนาะ แล้วก็เลือกซื้อ เอส ดี card ที่มันมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเลี่ยงซื้อมือสองได้ก็ควรเลี่ยง ควรซื้อมือหนึ่งยกเว้นจะเป็น มือหนึ่งในราคามือสองไม่ว่ากันเนาะ ตรงเนี้ย อาร์ หก Mark ทู มันก็จะได้เปรียบมากกว่า เพราะว่ามันมีสอง เอส ดี card slot เนาะนะครับ แต่ว่า r8 เนี่ยมันก็ตอบโจทย์แบบตัวกล้องมันอยู่แล้วว่าเออกล้องมันเล็กเบาอย่างเงี้ย เหมือนฝั่งนึงเป็น customer กับอีกฝั่งนึงเป็นแบบสำหรับ production อะไรเงี้ย คือมันกล้องมันก็แยกแยกโหมดกันชัดเจนอยู่แล้วนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะ สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างกันนะครับ จริงๆมันอาจจะมีข้อแตกต่างเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าผมจำไม่ได้นะครับ ก็คือเอาประมาณนี้แล้วกันเนาะ ทีนี้สรุปโดยรวมอีกทีนึงให้ฟังแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว อาร์ หก Mark ทู กับ r8 เนี่ยมันแยกกันคนละส่วนเลยนะ ถ้าผมให้นิยามมันนะกล้อง อาร์ หก Mark ทู มันเป็นกล้องสำหรับมืออาชีพนะครับ หรือว่าคนที่ทำงานด้านการถ่ายภาพถ่ายวิดีโออยู่แล้ว มันคือมันมันไม่ใช่สำหรับ customer เพราะราคากล้องมันก็ เก้าหมื่น กว่าบาทอะถ้าเอาคนปกติทั่วไปอะนะ ราคา เก้าหมื่น กว่าเนี่ยคือจริงๆควรที่จะเป็นกล้องระดับ Production House แล้ว ส่วน Canon R8 อะมันได้ทั้งคนทำงาน แล้วก็ได้ทั้ง customer คือมันได้ทั้งสองฝ่ายนะเพราะว่าคนทำงานเอาจริง Canon R8 บางคนก็ใช้ทำงานได้นะครับ คือไอ้เรื่องทรงกันสั่นอะไรเราไปฝึกฝีมือได้ เพราะไอ้เรื่อง resolution หรือว่าระบบ auto focus อะไรต่างๆ นานาเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกันนะครับสำหรับ อาร์ หก Mark ทู กับ r8 นะนะครับ แล้วก็เคยเห็นคนใช้ r8 ในการรับงานก็เยอะแยะทั่วไปถ่ายภาพถ่ายวิดีโอนะครับ คือมันได้หมดนะครับ แค่โอเคมันไม่มีกันสั่นนะครับ มันไม่มีกันสั่นมันแบตเล็ก ซึ่งมันแก้ได้นะครับ แบตเล็กคุณก็ใส่ grip นะครับ ไม่มีการสั่นคุณก็ขึ้นโรนินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันมันสามารถใช้ทำงานได้ แต่ว่ามันอาจจะ survival แบบยากหน่อย ถ้าแบบว่าเราไม่มีอุปกรณ์เสริมอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าคุณแบบมีงบสักประมาณสี่หมื่นอย่างเงี้ยนะนะครับ ที่แบบว่าเออไม่ได้อยากได้ Canon อาร์ พี อ่ะ อยากได้กล้องแบบ ใหม่ๆอะไรเงี้ย แล้วแล้วเงินถึงอ่ะ Canon R8 เป็นกล้องที่ตอบโจทย์มากนะ คือมันเป็นเหมือน อาร์ พี ย้อมแมว จะเรียกว่า อาร์ พี ย้อมแมวก็ก็ดูแบบโหดร้ายเกินเนาะ เรียกว่า อาร์ พี Mark ทู แล้วกัน เออ มันคืออย่างนั้น คืออย่างเมื่อก่อนถ้าผมแนะนำว่าถ้างบไม่ได้เยอะเนี่ย เราต้องการกล้องที่ใช้ถ่ายงานก็ได้ หรือว่าถ่ายท่องเที่ยวก็ได้เอาไปถ่ายเที่ยวเนี่ย Canon อาร์ พี ตอบโจทย์สุด นะครับ แล้วก็พอมาปัจจุบันที่มี Canon R8 เนี่ย ผมก็เออเอาไว้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งแล้วกันนะครับ แนะนำสำหรับคนถ้าเงินถึงนะครับ แล้วต้องการเล็กเบา Canon R8 ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ โอ้โห ถ้าจะ customer แล้วเอาไปถ่ายเที่ยวจริงๆนะ ยังไงก็ต้อง อาร์ พี ครับ เดี๋ยวนี้ราคาถูกด้วย แล้วก็คุณภาพคุณภาพมันเพียงพอต่อการไปเที่ยวแล้วนะครับ ไม่ต้องมาถึง R8 หรอก คือ R8 มันมันกึ่งๆ คนแบบอยากจะเริ่มต้นเอ่อแบบทำงานหรือว่าคนที่ใช้ทำงานจริงจังก็ได้ หรือว่าจะเป็นคนแบบเอาไปท่องเที่ยวด้วยอะไรประมาณนี้ คือสมมติอย่างผมเป็นช่างภาพใช่ปะแล้วถ้าผมแบบมีเงินอย่างเงี้ยผมก็จะซื้อ R8 เก็บไว้นะ แล้วเวลาแบบ เอ่อเราไปเที่ยวอะไรเงี้ย เราต้องการกล้องเล็กๆก็จะเอา Canon R8 ไปนะครับคนลงคุณภาพอะไรเงี้ยมันได้แล้ว แล้วแบบเวลาไปเที่ยวผมว่าชอบคิดงานได้ชอบแบบอยากถ่ายคลิป เห็นวิวสวยอยากถ่ายคลิป ก็ Canon R8 ถ่ายอัดลงช่อง YouTube ได้นะครับ มันก็ตอบโจทย์นะครับ เกรดทรงเกรดสีอะไรก็สวย สรุปโดยรวมมันจะประมาณนี้นะครับ อาร์ หก Mark ทู ก็เหมาะกับคนทำงานจริงจังสาย professional เลยนะครับ R8 ก็จะเป็นกึ่งๆทำงานด้วย แล้วก็สำหรับ customer ด้วยเอาไปถ่ายเที่ยวถ่ายอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ compare นะครับระหว่าง Canon อาร์ หก Mark ทู กับ Canon R8 นะครับ แล้วก็ต้องบอกกับทุกท่านนี้ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่พูดไปในคลิปนี้นะครับ เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะนะครับ แล้วก็จะมีบางอย่างที่ผมพูดตกหล่นไปหรือไม่ได้พูดนะครับ หรือว่าอาจจะพูดผิดเนี่ยอันนี้ก็ต้องขอกราบขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ใครมีอะไรเพิ่มเติมเสริมแต่งนะครับ พี่ๆอาจจะใช้ R8 อยู่ใช้ อาร์ หก Mark ทู อยู่ หรืออยากจะมีแบบคอมเมนต์เพิ่มต่อจากผมเนี่ยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอได้นะครับ เป็นประโยชน์กับ community ของเรานะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้นะฮะ ใครชอบคลิปอะไรอย่างนี้ครับ ฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ทางผมด้วยนะฮะ เอาไว้เจอกันเจอใหม่ในวันหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ